ทุกครั้งที่ Garmin เปิดตัวนาฬิการุ่นใหม่นะครับ ก็ไม่ใช่แค่เป็นการอัปเกรดสเปค แต่เป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการวิ่ง นับตั้งแต่มีการวัดหัวใจที่ข้อมือ วัดค่าออกซิเจนในเลือด ติดตามกิจกรรมเราทั้งวันจนไปถึงเวลานอน ฟังเพลงจากนาฬิกาได้ด้วย Garmin Music ที่รองรับการสตรีมมิ่งทั้งจาก YouTube Spotify และ JOOX จ่ายเงินได้ด้วย Garmin Pay ที่รองรับ Rabbit Visa Master ซึ่งเป็นนาฬิการุ่นเดียวในตลาดนะครับที่ทำได้ นี่คือมาตรฐานของนาฬิกา Garmin ทุกรุ่นที่ทำได้ในวันนี้ Garmin ไม่เคยหยุดนิ่งในการผลักดันขีดจำกัดของนาฬิกา Sport Watch และวันนี้ Garmin กำลังจะพาเราไปสู่ยุคใหม่อีกครั้ง นาฬิกา Forerunner ใหม่ ล้ำที่สุด แม่นยำที่สุด เท่าที่เคยมีมาในตระกูล Forerunner ถ้าคุณรักการวิ่ง Forerunner เก้าเจ็ดศูนย์ จะพาคุณวิ่งได้ไกลขึ้น ฟีเจอร์เด็ดๆของ Forerunner เก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ รองรับ Running Dynamics Running Power แผนที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีที่สุดสำหรับการวิ่ง สิ่งที่เพิ่มเข้ามาตอนนี้ก็คือมี Running Tolerance ที่จะเป็นตัวบอกระยะการฝึกซ้อมในแต่ละสัปดาห์ สร้างความสมดุลระหว่างความเสี่ยงการบาดเจ็บและเพิ่มประสิทธิภาพในการวิ่ง Auto Lap by Time Gate เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาสำหรับนักวิ่ง เวลาวิ่งในสนามแข่งขันแล้ว ระยะทางไม่ตรงกับสนามจริง เราจะสามารถตั้ง lap ให้ตรงกับจุด checkpoint ของสนามจริงๆได้ ทำให้เราประเมินประสิทธิภาพในการวิ่งได้ถูกต้อง
Lap สอง หนึ่งนาทียี่สิบเจ็ดวินาที Lap Pace เจ็ดนาทียี่สิบวินาที อัตราการเต้นของหัวใจหนึ่งร้อยยี่สิบแปด
Garmin Triathlon Coach ก่อนหน้านี้ Garmin Coach จะมีแค่วิ่งกับจักรยานเท่านั้น แต่ตอนนี้เพิ่มไตรกีฬาเข้ามา ช่วยทำให้นักกีฬาไตรสามารถมีแผนการฝึกซ้อมได้ดีมากยิ่งขึ้น เมื่อใช้ร่วมกับ เอช อาร์ เอ็ม หกร้อย ใหม่ Forerunner เก้าเจ็ดศูนย์ จะมีฟีเจอร์เพิ่มมาอีก สอง ตัวคือ Running Economy เป็นดัชนีบอกประสิทธิภาพของท่าวิ่งของเรา ถ้ามีค่าน้อยแสดงว่าเราใช้พลังงานน้อยในการวิ่ง และ Step Speed Loss เป็นค่าแสดงการสูญเสียระยะก้าวเมื่อเวลาผ่านไป ทำให้วันแข่งขันเราสามารถประเมินสภาพตัวเองในขณะนั้นได้ดียิ่งขึ้น ด้านฮาร์ดแวร์มีไมโครโฟนและ speaker ทำให้สามารถใช้คำสั่งเสียง โทรศัพท์ และการแจ้งเตือนขณะวิ่งได้
สวัสดีครับพี่ยอง
สวัสดีครับกราฟ
เสียงชัดเจนครับพี่
ครับ นี่คือฟีเจอร์ที่โดดเด่นมากนะครับกราฟ
อ่าเยี่ยมเลยครับพี่คุยกันผ่านนาฬิกาได้
ไฟ แอล อี ดี ที่มีทั้งไฟสีขาวและสีแดง ปรับความสว่างได้ สามารถใช้เป็นไฟฉุกเฉิน หรือไฟสองทาง รองรับดาวเทียมหลายระบบและหลายคลื่นความถี่ ทำให้วัดได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น แบตเตอรี่ ระบบสมาร์ทวอชอยู่ได้ถึง สิบห้า วัน และถ้าเปิดโหมด จี พี เอส อย่างเดียวอยู่ได้ถึง ยี่สิบหก ชั่วโมง เซ็นเซอร์วัดหัวใจใหม่ Gen ห้า มีไฟ แอล อี ดี หก ดวง ทำให้วัดได้แม่นยำในทุกสภาวะ สามารถวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจ อี ซี จี ได้ และฟีเจอร์ด้านสุขภาพ สามารถตรวจจับอุณหภูมิผิวขณะนอนหลับ เพื่อช่วยวิเคราะห์การฟื้นฟูสุขภาพโดยรวม และการนอนในเชิงลึก มี Evening Report นาฬิกาจะแสดงผลช่วงหัวค่ำก่อนเข้านอน เป็นการสรุป Body Battery Training Plan พรุ่งนี้ สภาพอากาศวันพรุ่งนี้ และ Sleep Coach Forerunner เก้าเจ็ดศูนย์ เหมาะกับใคร ด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่น วัสดุเป็นไทเทเนียม กระจกเป็น sapphire และน้ำหนักที่เบามาก และอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีที่ดีที่สุดของ Garmin ในวันนี้นะครับ จึงเหมาะกับนักกีฬาทุกชนิดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักวิ่งนักไตรกีฬาที่ต้องการข้อมูลต่างๆในเชิงลึกของนาฬิกา จะช่วยทำให้เราก้าวสู่เป้าหมายได้เร็วยิ่งขึ้น และแน่นอนสำหรับทุกๆคนที่ต้องการนาฬิกาตัวท็อปที่ดีที่สุดของ Garmin คำถามที่ทุกคนอยากรู้นะครับ ราคาเท่าไหร่ Garmin Forerunner เก้าเจ็ดศูนย์ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ มาด้วยกันทั้งหมด สาม สี สีดำ สีขาว และสีเทา หาซื้อได้ที่ BananaRun ทุกสาขา และช่องทางออนไลน์ครับ และนี่คือ Forerunner เก้าเจ็ดศูนย์ นาฬิกาที่ดีที่สุดของ Garmin วันนี้